สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กันที่โชว์รูมนิสสันหนองแขมนะครับวันนี้มีภารกิจส่งมอบรถนะครับนิสสันคิกรุ่น E อีกแล้วครับสีขาวมุกคันข้างหลังนั่นเองนะครับก็เอาไม้ชมอีกแล้วครับวันนี้อาจจะชมจนเบื่อนิดนึงคลิกรุ่น E นะครับแต่ก็เป็นอีกแนวทางในการตกแต่งของรถคลิกนะครับซึ่งวันนี้เป็นคลิกเบาะสีดำที่ผ่านมาจะเป็นเบาะสีไวน์แดงซะเยอะนะครับก็ไปลองดูถ้าเกิดใครชอบเรียบๆเนี่ยจะชอบการตกแต่งแบบคันนี้บ้างหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ สำหรับ Kicks E คันนี้นะครับก็สีขาวมุกนะครับราคาจากเดิม 779,900 บวกค่าสีขาวมุกอีก 10,000 บาท เป็น 789,900 นะครับลูกค้าคันนี้เป็นลูกค้าเก่านิสสันมีสำเนารถนะครับก็ได้รับส่วนลดไปอีก 10,000 บาทนะครับเหลือกับราคาก็เป็น 779,900 เคสนี้จัดไฟแนนซ์ครับลูกค้าดาว 400,000 นะครับผ่อน4ปีดอกเบี้ย 0.99% นะครับรุ่น E ไม่มี 0% นะเป็น 0.99 เหมือนรุ่น V กับรุ่น VL เป็น 0% นะครับผ่อน4ปีก็ประมาณ 8,000 บาทภายนอกนะครับก็ตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกเหมือนเดิมนะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกไปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วฟิล์มเซรามิกนะครับฟิล์มเซรามิก 40-60% นะครับรอบคันของกาเซียนำเข้าอเมริกา คิ้วกันสาดถูกติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามเลยสีขาวเดี๋ยวไปดูข้างในกัน สำหรับใครที่ชอบสีขาวแต่ไม่ชอบแต่งอะไรมากนะครับก็คันนี้เปลี่ยนเบาะหนังไปให้นะครับแต่ลูกค้าเลือกเบาะหนังให้เป็นเหมือนของตัวพวกรุ่นท็อปแหละก็เลยจะเป็นสีดำนะครับได้สีเทา คิ้วบันไดสแตนเลสกันรอยนะครับมีโลโก้คำว่าคลิก ในส่วนตัวภายในนะครับก็จะเห็นมีการเปลี่ยนติดตั้งจอ Android ไปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว มีกล้องบันทึกการขับขี่ด้านหน้าด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ลักษณะของเบาะนะครับสีดำได้สีเทาเผื่อใครบอกว่าอยากได้เบาะที่เป็นแบบ สีเรียบๆสีดำนะครับก็ สเปคแบบนี้ได้เลย ด้านหลัง ก็มีในส่วนของตัวถาดท้ายใส่ไปให้นะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆที่มีการเปลี่ยนไปนะครับจอวิทยุเดิมนะครับกล่องของกล้องกล่องวิทยุก็มีให้นะครับ นี่ในส่วนตัวนี้ลูกค้าถามคืออะไรก็คือแผงไฟตัดหมอกเดิมนะครับเดิมมันไม่มีช่องไฟตัดหมอกก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งแผงเลย อย่างที่บอกเสมอนะในส่วนของตัวคลิกรุ่น E เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นก็จริงแต่มีระบบขับเคลื่อนระบบ e-power เนี่ยมันมีครบทุกอย่างเหมือนที่รุ่นท็อปพึงมีแล้วนะครับรูปร่างในนอกก็ในส่วนของตัวล้อแม็ก 17 นิ้วก็เป็นลายเดียวกันนะครับไม่นับรุ่น All-Tech ที่จะเป็นคนละลาย ในส่วนของตัวภายในเดี๋ยวดูภายในกันต่อดีกว่า ในส่วนของภายในนะครับ ก็หลักๆสิ่งที่ e-power มีก็คือในส่วนของตัวระบบขับเคลื่อน Drive Mode ที่มีโหมดในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Sport Mode หรือกระทั่งโหมดธรรมดา EV Mode นะครับ เบรกมือไฟฟ้า ระบบ Auto Brake Hold นะครับ มีมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าที่อยากสัมผัสกับเทคโนโลยี e-power การใช้งาน e-power เนี่ย ตัวเริ่มต้นก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แอร์เป็น แอร์ Auto เหมือนกันกับตัวรุ่นอื่นๆนะครับ มีฮีตเตอร์ด้วยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดปรับได้ 32 องศา ต่ำสุดก็คือ 18 องศา ในส่วนของตัว พวงมาลัยเนี่ย ก็ถ้าเทียบกับรุ่น V นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ต่างกับรุ่นท็อปคือเขาไม่ใช่เป็น Intelligent Cruise Control ปุ่มปรับ Multifunction เรื่องของตัวเครื่องเสียงเนี่ยใช้งานได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลตรงกลางก็ control ด้วยปุ่มบนพวงมาลัยเช่นกัน และในส่วนของตัว Cruise Control นะครับ ก็มีการสามารถปรับตั้งค่า Cruise Control ได้ Bluetooth เชื่อมต่อแล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันจากพวงมาลัยรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นั่นเอง หน้าจอนะครับ เปิด สำหรับลูกค้าที่อยากได้การใช้งานเล่น Entertainment นะครับ เพียงก็เราก็สามารถแชร์อินเทอร์เน็ตอย่างที่ทราบก็คือแชร์อินเทอร์เน็ตให้กับตัววิทยุ แล้วก็เราสามารถเปิด Google Map เปิด YouTube ลงแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็คือเป็นการใช้งานที่ถือว่าเพียงพอในยุคสมัยนี้แล้วนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัย 6 จุดมีมาให้อยู่แล้ว ระบบเบรก ABS ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบ Hill Start Assist ออกตัวบนทางลาดชันอย่างก็มีมาให้ แต่ว่าตัวกระจกก็เป็นธรรมดาเหมือนรุ่น V นะครับ ถ้าเกิดไม่นับตัวรุ่นที่เป็น VL ที่เป็นกระจกไอตัว Intelligent Rear View Mirror นะครับ ไฟเพียงไฟเพดานเป็นหลอดแสงสีส้มนะครับ ในขณะที่รุ่นท็อปเขาจะเป็นหลอด LED แสงขาว ลักษณะคอนโซลช่องเสียบช่อง USB ก็อยู่ทางด้านข้างนะครับ พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ ขึ้นลงเข้าออกได้ อันนี้ก็คือเหมือนรุ่นท็อป ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับ ไม่มีออโต้รุ่นท็อปเขาจะมีไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบ ปัดน้ำฝนอันนี้เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ การพับเบาะก็พับแยกได้นะครับ ก็พับเป็น 60-40 อันนี้ก็คือเหมือนกันอยู่แล้วในตัวรุ่นธรรมดากับรุ่นท็อป ชุดปะลมยางมีมาให้นะครับ ไม่มีล้อแม็กอยู่แล้วทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ตัว แบตเตอรี่ลูกเล็ก 12 โวลต์ก็คืออยู่ด้านหลังนั่นเองอยู่ในส่วนของตัวที่เดียวกับตัวชุดปะลมยาง ไฟตัดหมอกที่ติดตั้งเพิ่มนะครับ เวลาเราใช้งานปุ่มจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เราต้องเปิดไฟสักดวงหนึ่งถึงจะเปิดไฟตัดหมอกได้นะครับ เดี๋ยวดูเงาสะท้อนกระจก อันนี้เปิดไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ปิด พอเห็นเนาะแสงโอเค ไฟหรี่ไฟต่ำไฟสูง เราไม่สามารถเปิดไฟตัดหมอกได้โดยที่ไม่เปิดไฟหน้าสักดวงเลยนะครับ มันทำงานควบคู่กับไฟหน้าหลอดไฟหรี่เป็นอย่างน้อย หน้าจอเมนูหลักๆนะครับที่ควรทราบมีอะไรบ้างก็หน้าจอในส่วนตัวการแสดงผลการขับขี่ต่างๆนะครับก็อย่างหน้าเมนูหลักที่เป็นหน้าจอที่เขาใช้กันเป็นสากลก็คือหน้าจอดูการถ่ายเทพลังงานนะครับหน้าจอนี้นะครับก็เป็นหน้าจอที่เราจะได้รู้ว่ารถเรากำลังใช้ไฟจากแบตเตอรี่หรือปั่นไฟเข้าเครื่องอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็แสดงตำแหน่งต่างๆน้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่น้ำมันในถังวิ่งได้ประมาณกี่กิโลเลขกิโลไมล์รวม63นะครับตำแหน่งเกียร์ P ตอนนี้ใช้โหมดสปอร์ตอยู่นะครับเวลาและอุณหภูมิภายนอกสังเกตนะครับจะมีรูปรถสีเขียวขึ้นเนี่ยเวลาเราสตาร์ทรถด้วยความที่มันเงียบอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ารถสตาร์ทหรือเปล่าให้สังเกตไฟรูปรถสีเขียวเป็นหลักก็นั่นคือรถสตาร์ทพร้อมขับเคลื่อนแล้วนะครับ เลื่อนขวามาหน้าจอเมนูถัดไปก็เป็นในส่วนของตัวอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับแนะนำว่าให้กดโอเคครับเราต้องการรีเซ็ตนะครับก่อนที่เราจะวัดค่าจริงๆอาจจะเติมน้ำมันเต็มถังก่อนแล้วก็ค่อยลองวิ่งว่าถังนี้กินน้ำมันเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนตัวความเร็วที่วัดเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็เตือน warning เตือนอะไรบ้างเตือนประตูเปิดเนี่ยประตูขวาทั้งหน้าและหลังเปิดอยู่นะครับ การตั้งค่าต่างๆระบบนี้มีความปลอดภัยมีให้ในส่วนของตัวเรื่องของตัวเตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินนะครับ Parking Aid คือเตือนมีเซ็นเซอร์ถอยหลังแล้วมีเตือนการเมื่อยล้าในการขับขี่ตั้งค่าเวลาการเตือนพักรถได้นะครับเตือนอุณหภูมิต่ำแล้วก็ระบบ Chassis Control ก็คือเตือนก่อนการไม่ใช่เตือนเป็นระบบที่ช่วยให้เราเข้าโค้งได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับเวลาเข้าโค้งแรงๆนะครับ นอกนั้นก็จะ ไม่เหมือนรุ่นท็อปอย่างที่บอกมีในส่วนตัวพวก Blind Spot มันซึ่งรุ่นจริงรุ่น V ก็ไม่มีเพราะว่า V เขาเพิ่มมาในส่วนตัวแค่กล้องรอบทิศทางนะครับแล้วก็กลับมาเมนูหน้าจอเดิมตอนนี้เครื่องติดแล้วทำงานกำลังชาร์จไฟเข้าตัวแบตเตอรี่ e-power นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ Nissan Kicks รุ่น E นะครับตกแต่งตามพิมพ์นิยมเช่นเคยนะครับอาจจะเบื่อกันแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อครับก็ช่วงนี้ขาย Kicks E เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตกแต่งที่เห็นก็จะเป็นแนวทางตามนี้เลยนะครับแล้วก็เอามาแนะนำให้ดูว่าอย่างเคสเนี้ยดอกเบี้ย 0.99 ดาวน์ 25% ขึ้นไปเคสนี้เขาดาวน์ 400,000 ก็ได้ดอกเบี้ย 0.99 เบ็ดเสร็จดอกเบี้ยเสียอยู่แค่ประมาณสัก 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ4ปีแล้วถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อยากทราบแคมเปญโปรโมชั่นก็สามารถแอดไลน์ถอดคุณหลวงได้ที่เบอร์ 089-969-0690 นะครับก็เผื่อจะได้มาขับ e-power กันเยอะๆนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเป็นรถรุ่นไหนสีอะไรมาชมกันอีกทีหนึ่งแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ